หมีเนี่ยคือผู้เสียหายหมีโดน ID นี้กี่บาท
ครับผม ราวๆ60,000ถึง70,000นะครับ
มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะอีกทีหนึ่ง
ผมยอมรับผิดแหละว่าส่งรหัสให้เขาแต่ผมก็ถามเขาว่าทำไมเธอถึงให้รหัสที่ว่าผมส่งไปให้กับคนที่ตัวเองไม่รู้จักส่งไปให้เขาทำไมครับใช่
ซึ่งหมีเองเนี่ยก็มีใจให้เขาอีคนร้ายคนเนี้ย
แม่นครับ แม่นแม่น
อีเนี่ยเอาเดี๋ยวนะในความเป็นจริงแล้วเนี่ย OTP อ่ะเวลาล็อกเครื่องเดิมอ่ะมันไม่ต้องใช้นะเว้ยมันสามารถใส่ password แล้วก็เข้าได้เลยนะเว้ยรหัส2ชั้นไม่ได้ใช้นะ
ก็นั่นแหละครับก็บอกว่าหนูไม่ทันได้คิดพี่หนูส่งให้เขานี่แหละมันพูดกับผมวันนั้นก่อนที่จะเกิดเรื่องมันเอาทั้ง
เอ้า
Facebook ปลอมของมันแล้วก็ Facebook ผมอะทักมาหาผมเองเนี่ยก็คือ
อ๋อแล้วก็บอกว่าให้มันออกมึงจะบ้าเหรอมึงแฮกกูอีควายโอ้ยเวนเป็นโจรที่ทักเข้ามาหาเจ้าของแล้วบอกว่าเฮ้ยมึงออกไปซะ
Facebook หลักผมอะ ครับ ครับเพราะว่ารหัสนี้เป็นของกูแล้ว
โอ้ยมันเหมือนมันทออย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้นะเด้อสู่เด้ออย่ามาค้าแต่เบิงยังอีกยังบอกกดอีกโอ้ยกดทำไมกดมาไหนยังไงอะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อความเข้าใจทวนความเข้าใจนะคือเองชื่ออะไร
ชื่อหมีครับ
หมีเนี่ยคือผู้เสียหายหมีโดน ID นี้กี่บาท
ครับผม ผมเติมมาทั้งหมดก็ราวๆ60,000ถึง70,000นะครับ
คาดการณ์ว่าประมาณ 6-7 หมื่นบาทด้วยเงินสดในการเติม ID นี้มีการซื้อส่งต่อมาหรือเป็น ID เราตั้งแต่แรกเลย
เป็นอดีตแฟนเก่าที่ว่าผมปั้นมากับมือครับ
ฮะก็คือไม่ได้ไปซื้อที่ไหนมาก็คือเล่นมาตั้งแต่ตอนแรกนั่นแหละเป็นของเราโอเค
ไม่ได้ซื้อที่ไหน ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งกรณีนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะอีกทีนึง
เสียหายก็คือผมยอมรับผิดแหละว่าส่งรหัสให้เขาแต่ผมก็ถามเขาว่าทำไมเธอถึงให้รหัสที่ว่าผมส่งไปให้กับคนที่ตัวเองไม่รู้จักส่งไปให้เขาทำไม
เรื่องเดี๋ยวเอาใหม่เรื่องมันเกิดขึ้นที่ว่าหมีเนี่ยไปรู้จักกับผู้หญิงคนนึงซึ่งหมีเองเนี่ยก็มีใจให้เขาอีคนร้ายคนเนี้ย
ครับใช่ แม่นครับ แม่นแม่น
อีเนี่ยเอา
เออครับผม
ทีนี้เนี่ยมันน่ารักไหม
มันกับพ่อเบิ่งไหนครับก็น่ารักเออ
เฮ้ยแมนบอขันตอนนี้มึงให้เขาเรียกมึงให้เขาเรียกมึงมักเขาเรียกมึงก็ว่าเขาบ่งามหรอกเว้ยตอนแรกก็หลงหัวรักเขาหัวปักหัวปั๊มเว้ยบักหมีเอ้ยบักหมีกูว่าพี่ว่าเองแอบชอบเขาไอ้หมีเองชอบเขาเขาน่ารัก
ครับผม แม่นครับแม่นครับแม่นผมยอมรับผมมักเขาครับ
ใช่ไหม เอาเองไปชอบเขาตรงไหนวะอะไรทำให้เองไปตกหลุมรักเขาถึงขั้น
อันมักนิสัยเขา17แต่ว่าข่อยเขาแล้วล่ะมักเด็กน้อย
โอ้เขาเด็กกว่าเขาเด็กกว่าเขาเด็กกว่าเองไอ้หมีเขาเด็กกว่าเอง
เออเรื่องอะไรไอ้บ่คิดว่ามันสิเฮ็ดกับผมจังซี่
มึงเจอเด็กหลอกแล้วเห็นหน้าค่าตารู้จักหน้าตากันไม่ได้แบบเป็น
ฮู้เบิด
ไม่ได้เป็น Facebook แบบว่าเฮ้ยมึงรูปไม่ตรงปกหรือเปล่าหมีมึงเจอพวกที่แบบว่าแอบอ้างใส่รูปปกสวยๆน่ารักน่ารักเซ็กซี่ผอมๆขาวๆมึงเจอตัวจริงระวังเจอทุเรียนทอดนะมึง
ฮู้เบิด ไม่ครับตัวจริงครับผมเขาบอกว่าเขาอยู่โคราชอันนี้รู้หมดทุกอย่างเลยครับผมคุยกันอยู่
ใช่ป่ะ ทีนี้เรื่องของเรื่องก็คือเกิดจากการที่หมีเนี่ยไปรู้จักกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งมีการพูดคุยกันจนกระทั่งสนิทสนมระยะเวลาของการสนิทสนมในครั้งนี้กี่เดือนจนกระทั่งถูกอีคนร้ายคนนี้มันแฮ็ก
ใช่ครับ แค่คุย
ID ไป
คุยกันแค่เล่นด้วยกันก็เล่นกันทุกวันจนถ้ารวมๆกันแล้วก็ประมาณ3-4
กี่เดือน
เดือนครับแต่ว่าก็
เฮียระยะเวลา 3-4 เดือนสำหรับการคบหาใครสักคนหนึ่งสำหรับพี่
ไม่ครับคือ
ในเกมนานนะ
ครับผมครับอันนี้คือเราเล่นมาด้วยกันก็คือคิดเป็นพี่น้องกันเฉยๆตอนนั้นก็คือยังไม่ได้คิดว่า
นานนะ เดี๋ยวนะสาบานกับพี่ก่อนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเรื่องจริงหมายความว่าหนึ่งมึงเห็นหน้าเขาแล้วแบบเป็นๆหมายถึงว่าเปิดวิดีโอแล้วเห็นหน้าชัดเจนไม่ใช่ภาพ
ครับ ครับสาบานครับ
เรื่องแรกเรื่องที่สองเองรู้จักกับเขาประมาณ 4-5 เดือน
3 ถึง 4 เดือนพี่
มึงลดแล้วนะ ไม่ <laughs> เป็นไร3-4 เดือนก็ถือว่านานอยู่ดี 3-4 เดือนก็ยังดูนานครับพี่ก็ยังรู้สึกว่ามันก็นานอยู่สำหรับการรู้จักใครสักคนหนึ่งในเกมนะถ้าในชีวิตจริงอ่ะสักต้องสักปีหนึ่ง2
ครับผม ครับ ครับ
ปีอะไรอย่างงี้นะแต่ในเกมพี่ว่า 3 เดือนก็ระยะเวลาที่พอเข้าใจได้ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยก็มีเรื่องราวต่างๆนานาเกิดความผูกพันกันแล้วกันจนเกิดความเชื่อมั่น
ครับผม ความผูกพันก็เพิ่
จนเกิดความเชื่อใจกันนึกออกปะมีอยู่วันหนึ่งอีผู้หญิงคนร้ายคนเนี้ยมันเอาความเชื่อใจของเราทัก
งมาคุยกัน ใช่ครับใช่ใช่
Facebook ส่วนตัวมาซึ่ง Facebook ที่ทักมาก็เป็น
ครับ
Facebook ของเขาเองเลยถูกต้องปะ
ถูกต้องครับ
ทักเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าอีผู้หญิงคนนี้ก็ขอยืม Facebook หน่อย
ครับ
หมีมึงก็ให้เขาไป
ครับผม
โอ้ทำไมวะโอเคแต่ต่อนะเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ขอรหัส OTP ยืนยัน2ชั้นในการเข้าล็อกอิน Facebook ก่อนหน้านี้เคยขอ
ครับ
ID กันแบบนี้ไหมเคยให้กันไหม
ให้ครับก็คือเขา login โดยที่เล่นด้วยกันทุกวันก็คือสลับกันเล่นแต่ว่าผมอะไม่ได้เล่นรหัสเขาเลย
อ๋อแสดงว่าเขาก็เคยเล่นอยู่เป็นประจำอยู่แล้วเขาก็เคยเอา ID เราไปเล่นอยู่เป็นประจำอยู่แล้วมึงก็ให้เขาอยู่เป็นประจำอยู่แล้วฟังไว้ดีๆนะหมีมึงจำไว้ดีๆนะไม่ว่าจะสนิทขนาดไหนก็ไม่สมควรให้
ใช่ ครับผม ครับ
ID กันเล่นและถ้ามึงให้ต้องทำใจไว้เผื่อระดับหนึ่งเลยว่ามึงมีโอกาสที่จะถูกแฮ็กไม่ใช่จากเขาอย่างเดียวนะมึงจากคนอื่นด้วยจากการที่เขาอาจจะถูกแฮ็ก
ครับ ครับ ครับผม
Facebook อีกทีนึงแล้วอีกคนที่แฮ็ก
ครับ
Facebook เขาก็อาจจะมาเห็นข้อความตรงนี้แล้วก็เอาไปแฮ็กอีกทอดนึงหรือมันอาจจะมีคนมาแอบเล่น
ครับ
Facebook เขาว่ามันเกิดได้หลายสาเหตุมากๆหรือแม้กระทั่งเขาอาจจะโดนเจาะระบบโทรศัพท์มือถือเจาะคอมพิวเตอร์ถูกดึงข้อมูลไปมันมีวิธีการเยอะแยะมากมายใน
ใช่ครับ ครับ ครับผม
ที่แบบคนร้ายจะสามารถมาดึงข้อมูลให้ต้องจำไว้จนวันตายเลยว่าไอ้สัตว์ยังไงก็ให้ไม่ได้นะมึงถ้าให้แล้วเกิดหายแล้วยอมรับได้โอเคก็ถือว่าจบไปถือว่าให้ได้แต่ถ้าเกิดให้แล้วคิดในใจว่าถ้าหายแล้วมึงรับไม่ได้ต้องไม่ให้ถ้าให้ต้องตัดใจเลยว่าหายไม่เป็นไรนี่คือหลักการจริงๆว่ายังไงก็ไม่มีเสีย
ครับ โอ้ยเจ็บปวดแห้งตอนนี้ไอ้
ประเด็นต่อมาคือเราก็ได้มีการไปพูดคุยกับน้องผู้หญิงคนนั้นทำไมถึงเปลี่ยน ID Password คือหลังจากนั้นก็มีการเปลี่ยน ID Password ถูกต้องปะแล้วพอไปคุยปั๊บเนี่ยผู้หญิงคนนั้นแม่งก็กลับไม่ยอมรับว่าเป็นคนแฮ็ก
ครับ ครับ ครับผม
เขาให้เหตุผลว่าอะไรที่ไม่ยอมรับหลังจากที่เราบอกเขาแล้วว่าเอาก็มึงเนี่ยมึงทักข้อความมาหากูเนี่ยมาขอ
เมื่อวานพอ
password มาขอ OTP ก็มีแค่มึงคนเดียววันนั้นเนี่ยที่ขอไปพอขอเสร็จปุ๊บมึงก็เปลี่ยนรหัสนั้นนู่นนี่แล้วมันตอบว่ายังไง
แมน เขาบอกว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนครับเขาขอไปเพื่อที่จะเล่นเฉยๆเขาบอกอย่างนี้แค่นี้ครับ
เดี๋ยวนะในความเป็นจริงแล้วเนี่ย OTP อ่ะเวลาล็อกเครื่องเดิมอ่ะมันไม่ต้องใช้นะเว้ยมันสามารถใส่ password แล้วก็เข้าได้เลยนะเว้ยรหัส2ชั้นไม่ได้ใช้นะ
ก็นั่นแหละครับ
แล้วมันจะขอรหัส2ชั้นไปทำเพื่ออะไรผู้หญิงคนนี้เนี่ยเมื่อมันเคยเชื่อมต่ออยู่แล้วอ่ะอันนี้พี่ถามในฐานะคนกลางนะก็ต้องให้ความบริสุทธิ์กับอีกฝ่ายหนึ่งด้วยทีนี้เนี่ยทำไมเขาต้องขอ
ใช่ครับผม ตอน
OTP ด้วยถ้าเป็นเขา
ผมไม่ได้เอะใจไงตอนแรกอะเพราะว่าวันนั้นอะตอนเช้าๆประมาณ9 โมงผมว่าเออเดี๋ยวจะเปิด stream แล้วก็เลยเขาก็ทักมาพอดีบอกว่าขอรหัสเฟซหน่อย
อ่ะอันนี้ประเด็นแรกอันนี้คือประเด็นแรกประเด็นที่สองคือที่พี่ตั้งข้อสงสัยนะถ้าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้แฮกอ่ะแล้วก็มีหลักฐานในการที่เขาส่งข้อความมาเพื่อขอ
คือจะเข้า ที่ผมคิดว่า ครับ
OTP กับเราเพื่อขอรหัส
ครับ
Facebook เรานั่นไงก็เอาหลักฐานในแชท Messenger ที่มึงคุยกับเขานี่ไงไปให้เขาดู
เขามีครับเขามีเฟซหลักของผมที่เขาคุยกันแต่ไม่รู้ว่าตอนเนี้ยเขาลบไปหรือยัง
อ๋อพอมันเข้าไปแฮกไปได้ปุ๊บเนี่ยมันก็เอาไปแล้วแชทก็ไม่ได้อยู่กับมึงแล้ว
ครับ ครับแล้วมันก็เลิกกับผมเลยเลิกกับผมในวันนั้น
หลักฐานก็อยู่กับ มันไปแล้วเอ้าเดี๋ยวนะมึงกับเขาเป็นแฟนกันแล้วเหรอเลิกหมายความว่าไง
ไม่ครับก็คือคุยกันครับคบกันเฉยๆเขาบอกว่า
อ๋อแค่เลิกคุยกันแต่ไม่ได้เป็นแฟนกัน
ยังไม่ได้อยู่ด้วยกันครับก็คือคุยกันจริงจังอ่ะ2 อาทิตย์แล้วก็หลังจากนั้นเขารู้ว่ารหัสผมมันโดนแฮ็กแล้ว
อ่ะ โอ้อีนี่ร้ายมากอีนี่ร้ายมาก
ก็เลิกกับผม เลิกกับผมไปเลยแล้วก็กลับไปคุยกับคนเก่าเขาบอกว่าเขาลืมคนเก่าไม่ได้
อีเชี่ยมันร้ายมากอี น่าตบมากเลยเดี๋ยวพี่จะสั่งแก๊งกระเทยพี่ไปบุกหน้าบ้านมันแล้วก็ชี้อีชะนีมึงออกมาอีนี่มัน
ไม่พี่ มัน มีกิ๊กอีกคนนึงด้วยพี่
ถามรถ
หิวแสงเดี๋ยวมันจะได้รับแสงเดี๋ยวพี่จะเอาแสงให้มันสักหนึ่งดวงทีนี้เราสามารถติดต่อมันได้อยู่ไหม
<laughs> ตอนนี้ผมทักไปเขาไม่อ่านผมเลยครับ
แต่ผมทักไปเขายังอ่านอยู่ครับผมไปตีสนิทเขาอะ
ให้เขาเข้ามาในนี้ไหม
ให้เขาเข้ามาในดิสไหม
ถ้ามีความสามารถดึงมันเข้ามาดิสได้โอกาสที่จะคุยแล้วได้คืนนะสูงมาก
มีเด็กสองคนอ่ะมีคนหนึ่งอ่ะเขาจ้างไปให้คนหนึ่งเขาแก้รหัสสองชั้นให้พี่
นั่นไงผมว่าแล้ว
เมื่อกี้โทษที่ตามไม่ทันหมายถึงว่าแก้รหัสสองชั้นคืออะไร
มันมีน้องคนหนึ่งอะใช่มันมีร้านนะครับเป็น
เหมือนเป็นร้านอะ
อ่าฮะ
ร้านคนลาวครับ
อ่าฮะแล้วยังไง
พอให้
แล้วเหมือน
เอาใครเอาไปแก้
ผมว่าไม่ใช่ส้มมันเป็นเด็กผู้ชายพี่คนร้ายอาจจะไม่ใช่ส้มไหมพี่
ส้มหมายถึง
ผู้หญิง
สาว
ที่แฮก
ที่ผมคุยอ่ะที่ผมคุยอยู่
คนที่แฮกครับพี่
โอเคไม่แต่ถ้าเกิดไม่ใช่อ่ะสุดท้ายยังไงแล้วเนี่ยเอาจริงๆไงนะเว้ยส้มเล่นอ่ะส้มเอาของเขาไปอ่ะส้มก็ต้องรับผิดชอบอย่างน้อยครึ่งหนึ่งในความเป็นจริงอ่ะ
เขาบอกเขาไม่รับผิดชอบอะไรทั้งสิ้นครับ
เอาอีมึงจะเล่นอย่างเดียวอ่ะแล้วพอเกิดมีปัญหาขึ้นมามึงจะไม่รับผิดชอบส้นตีนอะไรสักอย่างเดียวเลยเหรอเอาจริงๆมันแฟร์เหรอวะเอาจริงๆอ่ะเหมือนมึงยืมของเขาไปอ่ะมึงยืมไปสักอย่างหนึ่งมึงยืมรถเขาไปอ่ะรถมันหายอ่ะมึงต้องรับผิดชอบไหมวะ
เขาบอกว่าไม่ใช่ความผิดเขาแล้วก็มีเพื่อนเขาบอกด้วยว่ามันเป็นความผิดของผมไง
เอ้าความผิดของมึงที่ให้รหัสไปในข้อความ Facebook ของอีนี่
ครับ
ก็มึงทักกูมาแต่ประเด็นคือมึงมีหลักฐานไหมว่ามึงเขาทักมาแล้วให้เขา
นั่นแหละ ผมไม่มีเพราะว่ารหัสหลักอะผมโด
เอามีแต่คำพูด ไปกับโจรแล้ว
นล็อกไปแล้วครับ
รหัสที่มีการพูดคุยขอรหัสกันเนี่ยคือมึงได้ให้เขาไปแล้วหลักฐานก็อยู่ตรงนั้นแล้วมันก็เอาไปแล้วคนร้าย
แต่ว่าคนที่แฮ็กอะไม่ใช่ส้มหรอกครับแต่ผมพอจะรู้แล้วเพราะว่าผมมีหลักฐานทั้งหมดแล้วครับในโทรศัพท์ของผม
อ้าวเมื่อกี้มึงยังบอกอยู่เลยว่าอีสาวนี่มันน่าจะน่าสงสัยน่าจะแฮกมึงไอ้น้องส้มอะไรเนี่ยตอนนี้มึง
ไม่ครับพี่คือผมบอกว่าเขาอะขอรหัสผมไปเฉยๆครับ
อ่าฮะ
ขอรหัสไปแต่ว่าคือเขาอะเอาไปส่งให้กับคนที่เขาไม่รู้จักเข้าใจไหมพี่มันมีมือที่สามเข้ามาอีกเข้าใจไหมพี่
แต่เขาไม่ได้บอกนี่เป็นแค่ข้อสันนิษฐานของเองใช่ไหมไอหมี
ใช่ครับ
นั่นไงเองเอาอะไรมาตั้งสมมติฐานนี้วะเองมีอะไรที่มันเป็นมูลทำให้เองสงสัยตรงนี้มา
เขาพูดเองเขาเป็นคนพูดเองว่ามันมีผู้ชายอะมาขอเขาแต่ว่าผมก็เลยถามว่าเอ้าไม่รู้จักอะแล้วจะให้เขาไปทำไม
เดี๋ยวนะ มันมีผู้ชายมาขอเขาแล้วอีน้องส้มมันก็บอกว่าให้เขาไปอย่างเงี้ยเหรอ
ก็บอกว่าหนูไม่ทันได้คิดพี่หนูส่งให้เขานี่แหละมันพูดกับผมวันนั้นก่อนที่จะเกิดเรื่อง
เอ้า เฮ้ยเดี๋ยวถ้ามันพูดคำนี้นั่นแปลว่าเป็นมันแล้วนะมึงต้องรับผิดชอบแล้วกับการที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเอามันมาคุยอะไรอีเนี่ยเอามันมาคุย
อ่ะผมเรียกมันเลยนะผมเรียกมันเลยนะ
เอามาคุยเดี๋ยวนะมึงชัวร์ไหมหมีว่าอีน้องส้มพูดคำนี้ว่าเอา ID password ของมึงส่งต่อให้ผู้ชายอีกคนหนึ่งไปแล้ว
ผมชัวร์ครับ ผมชัวร์ครับ ผมชัวร์ครับ
นั่นไง
ปิดเจหน้าพี่หมี
มันถึงได้ขอ OTP มึงไงอีน้องส้มเนี่ยมันขอถึงได้ขอ OTP มึงแล้วมันมีเหตุผลอะไรที่มันต้องขอ
เอา
OTP มึงในเมื่อมันสามารถเข้าได้อยู่แล้วโดยที่ไม่ต้องขอ
เอา
OTP มึงเข้าใจไหมหมี
ครับผมก็เลยเอะใจอยู่ว่าเอ้าทำไมถึงขอผมสงสัยมาโดยตลอดแล้วพอมันขอเสร็จปุ๊บผมเข้าเกมมันเข้าซ้อนแล้วก็คือเอ้าผมก็เลยทักไปเอ้าเข้าสร้างห้อง11แล้วมันบอกว่าหนูไม่ได้เป็นคนเข้า
มึงทำไมเหี้ยจังวะเอามาคุยดิอีเนี่ยมาด่าดิมันน่าด่าไหมล่ะอีโหอีถ้ากูเป็นคนถูกแฮกเองนะอันนี้กูเป็นคนกลางกูขออนุญาตด่าประมาณนึงพอน่ารักแล้วกันนะทุกคนนะผม <laughs> เดี๋ยวคนดูเขาจะว่ากูไอ้เหี้ยเอามาดิเอามาดิ เอาสวัสดีครับสวัสดีน้องตาต้าก๊อตครับเพื่อนน้องส้มใช่ไหม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวรอน้องส้มแป๊บหนึ่งเนาะจะได้มาเคลียร์กันให้สบายใจเนาะสวัสดีครับน้องซีแคสอันนี้คือเป็นเพื่อนกันของน้องส้มถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับพี่
ใช่
โอเคแล้วทั้งสองคนนี้มีความเกี่ยวข้องยังไงกับน้องส้มครับ
อ๋อไอแมวเป็นแฟนพี่ส้ม
ผมก็เป็นแฟน แฟน
อ๋อซีแคสนี่คือเป็นแฟนเลย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เป็นแฟนคบกันนานหรือยังครับโทษทีอันนี้นอกเรื่องระหว่างรอส้มเดี๋ยวขอถามนอกเรื่อง
คือผมเป็นน้อง
ก็ถ้าย้อนกลับไปก็คบกับส้มได้ถ้านับจากตอนนี้ถ้ารวมๆแล้วถ้าครั้งนั้นก็ถ้าไม่แยกทางก็ได้2เกือบจะ3 เดือนแล้วครับ
ถ้าไม่แยกทางแล้วกลับมาคบกันล่าสุดนี้เมื่อไหร่ครับ
วันที่11
11นี่คือ4วันที่แล้วเหรอเพิ่งกลับมาคบกัน
ใช่
อ๋อแสดงว่าก่อนหน้านี้คุยกับไอหมีคือผู้เสียหายที่เสีย
ใช่
ID ไปส่วนปุ๊บเนี่ยพอเลิกกับไอหมีปุ๊บเนี่ยมีประเด็นข้อครหาในเรื่องของ ID พัวพันการแฮกกันเกิดขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเลิกคุยกับไอหมีกลับไปคบกับน้องซีคาสก็คือแฟนเก่าของน้องส้มถูกต้องไหมครับ
ไม่
ไม่คือว่าพี่ส้มอ่ะเขาบอกว่าเขาเบื่อพี่หมีเพราะว่าพี่หมีอ่ะรู้สึกว่าน่าจะใช้อารมณ์มากเกินไปเขาก็เลยแบบกลับมาคบกับไอซีแคทครับพี่
อ๋อเอาจริงๆนะน้องซีแคสอันนี้เพชรไม่ได้ว่านะครับแล้วก็ไม่ได้กล่าวหานะครับน้องส้มเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมากๆเลยนะจากการวิเคราะห์จากการดูข้อมูลไม่ต้องเชื่อพี่แกตนะครับพี่แกตเป็นคนกลางไม่ได้อยู่ข้างไอ้น้องหมีแล้วก็ไม่ได้อยู่ข้างน้องส้มด้วยไม่ได้อยู่ข้างใครทั้งสิ้นเลยเราคุยกันแบบเป็นกลางๆโอเคไหมฮะจากการฟังข้อมูลจากน้องหมีแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องมาฟังข้อมูลจากอีกฝั่งหนึ่งด้วยแต่เบื้องต้นจากการฟังแล้วเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมากเลยนะว่าน้องส้มจะเป็นคนแฮก
ครับ อืม ผมดู
ID แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอน้องส้มก่อนเมื่อไหร่น้องส้มจะเข้ามาเอ่ย
พี่ส้มน่าจะมาประมาณสามทุ่มครึ่งไม่ก็นานกว่านั้นอีกนิดหน่อยอะพี่
อ๋ออย่างนั้นรบกวนแจ้งเขานิดนึงได้ไหมครับว่าเร็วเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้คนทั้งประเทศเนี่ยรอน้องส้มอยู่
โอ้โหทั้งประเทศเลยเหรอพี่
อ๋อหลักฐานเนี่ยอะไรยังไงเล่าให้ฟังดิ
ก็คือผมไปรวบรวมหลักฐานมาครับวันนี้รวบรวมหมดเลย
อ่าฮะไปเจอคนที่แฮกได้ยังไง
กับคนที่แฮ็กละ กับ ก็คือผมให้น้องในดิสเนี่ยนะครับคอยช่วยกัน
ช่วยด้วยวิธีการไหนจนถึงไปเจอคนที่แฮกได้
ช่วยด้วยวิธีการก็คือ add เฟซไอคนที่ชื่อว่าอาบังวินอ่ะ
แล้วอาบังวินนี่เอามาจากไหนทำไมถึงไปสงสัยมัน
มันเป็นคนที่แฮ็กผมไปครับ
แล้วรู้ได้ไงว่ามันเป็นคนที่แฮกไปเอาข้อมูลมาจากอะไร
มันบอกว่าให้ผมออกรหัสเดี๋ยวนี้ก็คือตอนนี้มันก็ยัง
มันบอกจากอะไรมันส่งมาบอกจากทางไหน
จากแช
ทาง
แชท message
ทครับผม message ครับ
มันส่งมาจาก
มันไม่
message ส่งเข้ามา message ได้ยังไงอ๋อคือเราพอหลังๆจากที่เราถูกแฮ็ก
ใช่ใช่
Facebook แล้วเนี่ย Messenger มันยัง on ทิ้งไว้อยู่พอมัน
ใช่ครับ
on ทิ้งไว้อยู่เนี่ยไอ้คนร้ายเนี่ยที่มันเข้า
ใช่
Facebook ตัวเองมันก็ทักไปหาตัวเองเงี้ยเหรอหรือว่ามันเอา Facebook ปลอมมัน
ใช่ครับมันเอาทั้ง Facebook ปลอมของมันแล้วก็ Facebook ผมอะทักมาหาผมเองเนี่ยก็คือ
อ๋อแล้วก็บอกว่าให้มันออกมึงจะบ้าเหรอมึงแฮ็กกูอีควายโอ้โห
Facebook หลักผมอะ
เว้นมึงเป็นโจรที่โอ้โหไม่มีจรรยาบรรณของความเป็นโจรเลยว่ะเฮียมึงมีจรรยาบรรณนิดนึงครับผมน้องจะเป็นโจรไอ้เฮียมึงเป็นโจรที่ทักเข้ามาหาเจ้าของแล้วบอกว่า
นั่นดิ ไม่ อายุ 14 พี่
ครับ
เฮ้ยมึงออกไปซะ
ครับเพราะว่ารหัสนี้เป็นของกูแล้ว
<laughs> โอ้
ผมดึงเลยนะ
มึงนี่มันระยำตำบอลเลยระยำสมหมามากเลยโอ้โหเลยจะเชื่อ
ดึงส้มเลยนะผมดึงส้ม
กูเลยจะเชื่ออ่ะมาท
แล้ว นีุ่
กคนเงียบสวัสดีครับน้องส้มน้องส้มเปิดไมค์ได้เลยครับผมตอนนี้ทุกคนไทยทั้งประเทศ
เนี่ยพี่
โอเวอร์คิวส่
รอที่จะได้ยินเสียงน้องส้มแบบชัดๆน้องส้มสวัสดีครับฮัล
งข้อมูลให้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โหล ครับอันนี้ น้องส้มเนาะ
ใช่ครับ
โอเคครับน้องส้มสวัสดีครับน้องส้มครับคืออย่างนี้เนี่ยเรื่องกรณีของตัวไอ้น้องหมีเนี่ยที่ ID มันถูกแฮ็กไปอะครับคือณตอนนี้เนี่ยมันยังไม่เคลียร์หลายๆอย่างมันกำลังคลาคาซังกันอยู่เนาะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาเคลียร์กันให้จบว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยใครเป็นคนแฮ็กไปแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แฮ็กเราก็ควรที่จะต้องออกมาชี้แจงความบริสุทธิ์ใจของเราด้วยหลักฐานด้วยเหตุผลเราไม่ใช่คนร้ายเพราะอะไรเนาะทีนี้มาเล่าเท้าความนิดนึงจากที่ก่อนหน้านี้คุยกันคือบักหมีเนี่ยมันถูกแฮ็กแล้วหมีเนี่ยเขาให้ ID กับน้องส้มเป็นคนเล่นเพียงคนเดียวบนโลกใบนี้นะครับวันที่ถูกแฮ็กเนี่ยคือวันที่ส้มทักข้อความเข้าไปหาใน
ครับ stream
inbox Facebook ส่วนตัวของหมีแล้วขอ ID Password พร้อมกับรหัส
ใช่ครับ
OTP ถึงตรงนี้ถูกต้องไหม
ถูกต้องครับผมขอ
โอเคต่อนะสองทีนี้ในวันเดียวกันนั้นนะครับผมน้องส้มก็ได้ส่ง ID ซึ่งเป็นของหมีให้กับอีกบุคคลหนึ่งที่เป็นผู้ชายที่มาขอน้องส้มแล้วส้มก็ให้เขาไปถึงตรงนี้ตอบแค่ใช่หรือไม่ใช่ครับ
ใช่ครับ
โอเคครับแล้วทีนี้เนี่ยประเด็นคือนั่นไม่ใช่ ID ของน้องส้มนั่นเป็น ID ของหมีส้มไม่มีสิทธิ์ในการที่จะเอาไอเนี่ยของหมีเนี่ยให้กับบุคคลอื่นโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตเขาก่อนอันนี้เรื่องแรกเรื่องที่สองที่มันคาใจพี่มากเขาเป็นใครทำไมถึงให้เขาไปผู้ชายคนนั้นน่ะคนที่สามเนี่ย
ใช่ อือฮึ ครับ อันนี้ ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใครครับ
ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครใครก็ไม่รู้บนโลกใบนี้ทักข้อความมาแล้วขอ ID Password หน่อยขอ ID เกม Free Fire หน่อยเป็นคุณคุณจะให้ไหมเป็นผมผมจะให้ไหมเป็นใครก็ช่างจะให้หรอคำตอบเนี้ยที่ออกมาจากส้มพี่ก็ตอบเลยว่าไม่มีเหตุไม่มีผลครับแล้วถ้านะเรื่องนี้มันคือสิ่งที่ส้มทำสิ่งที่ตามมาคือส้มต้องรับผิดชอบกับการกระทำของตัวเองที่ไปส่ง
ครับ
ID นี้ให้กับบุคคลอื่นแล้วถูกแฮ็กครับ
ครับ
ส้มจะปฏิเสธไม่ได้เลยจะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้เลยว่า กูไม่ใช่คนแฮกแต่มึงเป็นคนส่งอันนี้ให้กับคนอื่นไงครับให้คนที่เขาแฮกไงฮะในความเป็นจริงแล้วอันนี้คือเราพูดกันตามความเป็นจริงตามหลักมันมีที่มาที่ไปแบบนี้ครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อนไม่ได้มีอะไรยากเลยเราจะปฏิเสธความรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องการถูกแฮกของ ID ของหมีได้ยังไงอะครับ
ให้ผมซื้อใหม่ใช่ไหมครับโอเคครับ
ก็ต้องแล้วแต่ว่าหมีเขาสบายใจตรงไหนอะฮะจะจ่ายเงินจะเอา ID มาคืนหรือจะซื้อใหม่มันก็เป็นขั้นตอนของการรับผิดชอบนี่คือสิ่งที่ถูกต้องที่ส้มจะต้องรับผิดชอบส้มจะมาบอกว่า
ซื้อใหม่ดีกว่าครับ เดี๋ยวผมซื้อใหม่เอาก็ได้ครับ
มันก็ไม่ถูกต้องอันนี้พี่ก็เป็นคนกลางนะอ่ะยอมรับว่าเดี๋ยวจะซื้อใหม่ให้และยอมรับว่านี่คือความผิดของส้ม
ครับ ครับ ได้ครับผมผิดเองที่เอารหัสไปให้คนอื่นที่ผมไม่รู้ว่ามันคือรหัสอะไร
ไม่รู้ว่ามันคือรหัสอะไรไม่ได้ครับเพราะรหัสนั้นมันคือรหัส ID Password ที่เป็น ID ที่ส้มเล่นอยู่ครับนอกเหนือไปกว่านั้นเนี่ยคนร้ายมันขอ OTP ส้มก็ยังไปขอ OTP กับหมีเพื่อส่งให้คนร้ายอีกรอบนึงส้มตอบว่าส้มไม่รู้ไม่ได้แต่ไม่เป็นไรโอเคสุดท้ายแล้วส้มยอมรับแล้วก็พูดออกมาด้วยว่าจะรับผิดชอบกับ ID นี้ด้วยการซื้อ ID ใหม่ให้
ครับถ้าอยากซื้อก็ให้เขาเลือกเองว่าจะเอาอันไหนขอไม่แพงเกินครับ
พี่แกเข้าใจถูกต้องใช่ไหมครับ โอเคหมีสรุปแล้วเนี่ยน้องส้มเขายอมรับว่าเขาจะรับผิดชอบกับความผิดพลาดครั้งนี้
ครับผม
เนาะแล้วเราก็จะไม่ไปทวนกันก็ถือว่าเขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งอะหมีมึงโอเคไหม
ครับ โอเคครับพี่
โอเคทีนี้คุยกันต่อนิดนึงว่าเราจะรับผิดชอบเรื่องนี้ยังไงครับจะได้จบเนี่ยเขาเสนอมาว่าเขาจะซื้อให้ก็ขอไม่แพงมากก็แล้วกัน
ก็ รอเทอมเปิดนะครับก็รหัสผมก็โดนแฮ็กไปด้วย
โลครับพี่
น้องซีแคสว่าไงครับ
ผมขอแบบถ้าจะซื้อรหัสให้จริงๆใช่ไหมขอไม่กำหนดเวลาแล้วเพราะได้อย่าง
ครับ
เทอมก็ไม่เปิดตังค์ก็ไม่มี
คือเรายังเด็กด้วยความว่าเราไม่ทำงานเรายังไม่ทำโรงเรียนยังไม่เปิด
ผมเข้าใจนะครับแต่ว่าถ้าคุณบอกว่าไม่กำหนดเวลาแล้วผมจะเอารหัสไหนเล่นรหัสไหนทำงาน stream นะผมก็ไม่มี
ไม่มีรหัสเหมือน
เหรอ
คือเราก็ต้องรับผิดชอบอะเนาะน้องส้มคือเราก็จะปัดความรับผิดชอบว่าโอเคสุดท้ายแบบไม่มีกำหนดอย่างเงี้ยมันก็ไม่สมเหตุไม่สมผลจริงๆเราควรจะมีไทม์ไลน์นิดนึงจะช้าจะเร็ว
ไม่เดี๋ยวผมจะขอแม่วันละ50 บาท
จะช้าจะเร็วก็ควรจะต้องมีกำหนดชัดเจนอย่างนี้มันก็ดูน่าเกลียดเนาะทุกๆคนตรงเนี้ยอยู่กันหลายคนมีคนฟังมีคนได้ยินตรงเนี้ยรับรู้เรื่องเนี้ยเยอะแยะมากมายน้องส้มพี่แก๊สเป็นคนกลางพี่แก๊สไม่ได้ว่าส้มแบบทำผิดหรือทำถูกอันนี้ไม่ได้คุยกันแล้วนะนั้นผ่านไปแล้วถือว่าจบไปแล้วทุกอย่างมันจบแล้วตอนนี้เรามาคุยกันต่อว่าเนี่ยเรื่องของการรับผิดชอบเนี่ยเราจะรับผิดชอบยังไงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับความเสียหายที่มันเกิดขึ้นเขาบอกเขาจะซื้อคืนให้หรือมีไอเดียอื่นที่ให้เขาได้ไหม
ครับ ไม่มีครับเพราะไอดีผมก็โดนแฮ็กไปแล้วผมก็ต้องแค่ซื้อให้
แต่มีไอดีผมอยู่
โอเคงั้นซื้อให้ถ้าซื้อให้เนี่ยหมียอมรับได้ช้าที่สุดให้เขาเก็บเงินมาแล้วจะต้องซื้อในมูลค่าประมาณกี่บาทต้องมีมาตรฐานชัดเจนด้วย
ถ้า6,000ก็พอครับผมไม่เอาเยอะเพราะว่าไม่มีตังค์กิน
ID เขาตอนเราทำของเขาเสียหายเนี่ยของเขาก็ 60,000 80,000 บาทน้องส้มพอมันเสียหายขึ้นมาเนี่ยเราจะมาปฏิเสธบอกว่าเหมือนเรายืมรถคนอื่นไปอะฮะเราขับแลมโบไปชนคนอื่นเขาพังพอพังเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะบอกเขาว่าจะซื้อจักรยานคืนเขาอะฮะมัน make sense ไหมล่ะนึกออกไหมฮะหลักการเดียวกันเลยครับกับวิธีการนี้พี่แค่พูดเปรียบเทียบให้มันดูแตกต่างเพื่อให้เห็นภาพเฉยๆแต่นี่มันคือเรื่องเดียวกันเลยครับเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่แกไม่ขอแล้วรับลวงพี่แกเอาเป็นว่านี่เป็นเรื่องของส่วนตัวที่เราจะต้องไปคุยกันเองโอเคไหมครับน้องหมีน้องส้มพี่แก๊ส
โอเค
ทำหน้าที่ของคนกลางในการพูดคุยไก่เกลี่ยแล้วก็ ส้มสรุปที่ส้มเนี่ยยินยอมที่จะคืนให้และรับผิดชอบพร้อมทั้งยอมรับกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นด้วยพี่ว่าหน้าที่ของพี่แก๊สเนี่ยตรงนี้น่าจะเพียงพอละส่วนตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวของน้องหมีน้องส้มที่จะต้องไปเคลียร์กันว่าเราจะคืนกันแบบไหนอะไรยังไงอย่างน้อยที่สุดวันนี้เรื่องนี้เราหาคนที่จะมารับผิดชอบได้โอเคไหมครับน้องหมีโอเคไหมน้องส้ม
ครับ
ก็โอเคครับ
พี่แก๊สว่าเราไปคุยกันต่อดีกว่า
ถ้ามีเขาไม่โอเคก็ไม่เป็นไร
นอกเหนือกว่านั้นเนี่ยพี่แก๊สมองว่าพี่แก๊สจะดูละลับละล้วงเกินไปแล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าไปบังคับน้องส้มเนาะมันจะดูเกินงามนะครับน้องซีแคทในฐานะแฟนส้มน้องซีแคทโอเคไหมตรงนี้จากความสมเหตุสมผล
ได้ครับได้
พี่ว่ามันก็ดีนะจากคนกลางนะครับอันนี้ไม่เข้าข้างใครย้ำอีกรอบนึงพี่รู้สึกว่านี่คือสิ่งที่สมควรจะเป็นแล้วก็ดีที่สุดสำหรับทั้งสองฝ่ายโอเคไหมครับโอเคอย่างนั้นก็ให้ทั้งสองคนไปคุยกันต่อเนาะงั้นเรื่องนี้จบลงโอเคอย่างนั้นก็ขอให้คุยกันด้วยดีแล้วก็จบลง
โอเคครับ
happy ทั้งสองฝ่ายนะครับผมขอบคุณมากๆเลยวันนี้ที่มาแชร์เรื่องนี้ให้พี่ฟังโอเคไหมครับ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับ หมี
ครับผม
อ่ะมีอะไรจะพูดหน่อยไหมทิ้งท้ายอะไรยังไงไหม
ก็มันในเมื่อก็ไม่มีโอกาสที่จะได้คืนแล้วก็ต้องยอมรับครับ
เชื่อว่านี่มันก็คงน่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วแหละ
ผมก็ต้องทำใจแล้วก็ต้อง
พี่ติดใจหลายอย่างอยู่ว่ะพี่ติดใจหลายอย่างอยู่นะแต่ว่าพี่ก็ไม่อยากจะไปเยอะแยะอะไรกับเรื่องนี้มากมายนักเพราะว่าพี่เป็นคนกลางอะไรมากกว่านี้มันก็ดูเกินกลางว่ะน้องมีเข้าใจพี่เนาะ
ครับ อืม แล้วผมขออีกเรื่องหนึ่งได้ไหมคือแบบว่าพี่สามารถติดต่อทางการีน่าให้เขาเตะไอ้รหัสนั้นออกไม่ให้เชื่อมได้เลยได้เลยไหมครับ
อ่าฮะ ได้ ได้ เดี๋ยวเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งพี่รับปากเดี๋ยวพี่จัดการให้แล้วก็เดี๋ยวนอกรอบกันเดี๋ยวว่ากันโอเคไหมครับเดี๋ยวพี่จัดการให้
ครับ ครับผม
เตะยังไงอ่ะหมายถึงว่าเตะไม่ได้มันเตะออกหมดมึงไม่มี ID password มึงก็เข้าไม่ได้นะเว้ยหมีมึงก็เข้าไม่ได้นะคนที่จะออกอ่ะคือมึงไม่ใช่เขา
เพราะว่าตอนนี้มันยัง login ในคอมอยู่ไงครับถ้าเขาอัปเดตก็คือผมก็ไม่สามารถเข้าได้อยู่ดี
ใช่ใช่มึงก็จะเข้าไม่ได้อีกเลยแล้วถ้าเกิดมึงไปแจ้งทาง Garena ให้เคลียร์ออกอ่ะเขาเคลียร์ออกหมดแล้วคนใหม่ที่จะเข้ามาได้คนใหม่ที่จะเข้ามาได้คือคนที่มีรหัส ID password เท่านั้นซึ่งมึงไม่มีน้องหมีครับผมโอเคเพราะฉะนั้นแล้วพี่ไม่น่าจะทำให้เนาะทำให้ก็ไม่เป็นผลดีกับหมี
เผื่อโชคดีวนกลับมาหาผมอีกสักครั้งหนึ่ง
เอา มึงก็ลองกวนส้นตีนดูแล้วก็ลองไปกวนส้นตีนมันเข้าบ่อยๆอย่าให้มันเล่นได้มีความสุขแล้วก็ลองเข้าไปทักคุยกับมันดูเผื่อมันไปขายแล้วเจอคนใหม่ที่เขาซื้อมามึงอาจจะซื้อคืนแล้วได้
<chuckles> ครับ
ID ตัวเองคืนมาก็ได้
ครับผม
โอเคครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่ขอบคุณมากเลยนะครับที่เข้ามาคุย
ครับ ครับผม ครับผมยินดีครับผมพี่บอกเลยว่ามีคนทักพี่มาประมาณวันละประมาณล้านหนึ่งมึงคือหนึ่งในล้านคนที่ได้คุยกับกูอันนี้เรื่องจริงไม่ได้ว่าตัวนะอันนี้ไม่ได้ว่าตัวนะอันนี้เรื่องจริงเลยโอเคครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณมากเลยครับพี่ สวัสดีครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเพจแก๊ส X2 ผู้ใดก็ตามอยากสิลองเรียนมีเรื่องสิแจ้งความต่างๆอยากที่ติดต่อพี่แก๊ส X2 มาเด้อครับมาเด้อช่องทางเดียวเท่านั้นเพจแก๊ส X2 ส่งข้อความมาเลยแล้วเจอกันเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อปับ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  เฮ้ยทุกคน พี่แก๊สมีข่าวดีมาแจ้ง ตอนนี้ที่เพจแก๊ส X2 และแก๊ง X2 ของเรา เราเปิดจองออเดอร์เสื้อแก๊ง X2 นำโดยพี่บิ๊กกิ X2 อูจุน X2 กูตู่ X2 และพี่แก๊ส X2 2 2 2 รีบจองก่อนหมดสิทธิ์นะจ๊ะ ตอนนี้จำนวนจำกัดเรามีจำนวนไม่มาก ใครมาก่อนมีสิทธิ์ก่อน อย่าพลาดนะครับ มาเป็นแก๊ง มาเป็นก๊วน มาเป็นทีม X2 กับเรา แล้วเจอกันนะครับ ติดต่อสอบถามข้อมูลได้ทั้งหมดช่องทางเดียวที่เพจแก๊ส X2